One, two, three, come on!
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ จะพาทุกคนนะคะมารู้จักใบส้มเกรียบนะคะในทางใต้เขาเรียกใบส้มเกรียบนะคะ แต่ว่าทางอีสานเขาเอ่นว่าใบสมล่มนะคะ ใบสมล่มนะคะ เสียวไปต้มใส่กระดูกหมูนะคะ มื้อนี้สิเก็บไปต้มใส่ขาหมูนะคะ ไปเบิ่งกันค่ะ เอาปลูกไว้หลังบ้านนะคะ เอาไว้ใส่แกงขั่วต้มหมู ต้มไก่ได้เบิดนะคะ เพราะว่ามันจะส้มนะคะ นี่ค่ะ ไปดูกันค่ะ ภาษา นี่ค่ะ อีสานเอิ้นว่าใบสมล่มนะคะ ทางใต้ก็เรียกส้มเกลียบนะคะ ก็เอามาปลูกไว้นะคะ ทางอีสานก็จะขึ้นทั่วไปนะคะ ตามป่าละเมาะอะไรแบบนี้นะคะ ริมรั้วนะคะ ก็จะเปรี้ยวๆนะคะ ตอนเด็กๆก็ชอบเอาเนี่ยค่ะพริกเกลือนะคะทำพริกเกลือ แล้วก็ไปเกาะรั้วโรงเรียนนะคะรั้วโรงเรียนนะคะ ที่ทำเป็นแบบรั้วกระจับลวดหนามอยู่เลยนะคะ สมัยแต่ก่อนนะคะ แล้วก็เอามาจิ้มนะคะพริกเกลืออร่อยนะคะ เปรี้ยวๆกรอบๆกรอบๆนะคะ ใบเขาจะกรอบๆนะคะ เนี่ย ได้ยินไหมคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเก็บไปต้มใส่หมูกันนะคะ ทุกคน ต้มใส่ขาหมูวันนี้ได้ขาหมูมาซีกหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ใบก็จะกรอบๆนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เขาก็จะเป็นเถานะคะ เลื้อยเนี่ย เริ่มจะรกเลื้อยไปทั่วแล้วนะคะ ถ้าทำค้างให้เขาจะดีมากเลยนะคะ อันนี้ปลูกแบบรีบๆนะคะ ฝังไว้กลัวน้องตายนะคะ ไปค่ะ เราไปต้มขาหมูกันดีกว่า ใส่ส้มเกลียบ หรือว่าใบส้มลมนะคะ ทางอีสานนะคะ ทางอีสานเรียกเอื้นว่าใบส้มลมนะคะ เราก็ได้ใบส้มเกลียบมาแล้วนะคะ หรือว่าใบส้มลมนะคะ เสร็จเรียบร้อย เอามารูดเอาแต่ใบเด้อ เนี่ยค่ะ นี่เราก็รูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ใบเขานะคะ ที่ก้านเขานะคะ ก็จะมียางหน่อยนะคะ ทุกคน เอาไปล้างก่อนนะคะ ขาหมูของเรานะคะ ครึ่งขานะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ สับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราเตรียมขาหมูนะคะแล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราต้มน้ำนะคะตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะคะแล้วค่อยเอาหมูลงนะคะ ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะใส่ขาหมูลงไปเลย ปรุงรสด้วยเกลือนะคะแล้วก็ผงปรุงรสแค่นั้นนะคะทุกคน ก็จะทุบหอมแดงนะคะตะไคร้แล้วก็กระเทียมลงไปนะคะ แค่นั้นนะคะเนื้อความหวานก็จะออกจากหมูออกมานะคะ ต้มหมูไปนะคะได้สักประมาณ20 นาทีนะคะ ก็จะใส่ส้มเกรียบหรือว่าใบส้มลมนะคะ ลงไปเลย ดูความกรอบได้ยินไหมคะ ความกรอบ ใส่ไปเลยนะคะ จะได้ออกรสชาติเปรี้ยวอร่อยนะคะ คือทานเป็นผักได้เลยนะคะ ใบก็จะกรอบหมดเลย ที่เขาเรียกส้มเกลียบเนี่ยเพราะว่าหน้าว่า ทองแดงไหมคะ มาอยู่ใต้ดนนะคะ ก็คือใบเขาจะกรอบนะคะกรอบแกรบกรอบแกรบนะคะ ต้มให้เปื่อยไปพร้อมกับหมูเลยนะคะ รสชาติเปรี้ยวเขาก็จะออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะต้มขาหมูนะคะ ใส่ส้มเกลียบหรือว่าใบส้มลมภาษาอีสานนะคะใบส้มลมภาษาอีสานนะคะ ใต้เอิญส้มเกลียบนะคะ เสร็จเรียบร้อยอร่อยเหาะเลยค่ะ ส้มกำลังดีเลยนะคะ จบคลิปแล้วนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ติ๊กด้วยนะคะช่องเมธาพรแหวนหล่อค่ะ